สวัสดีครับ ในวันนี้ก็จะเป็นตอนสุดท้ายของหนังสือ Wink and Grow Rich แล้วนะครับ ในตลอด 4 ตอนที่ผ่านมาครับ ตัวของริชาร์ดได้พบเจอกับบุคคลมากมายครับ และแต่ละคนนั้นก็ให้ข้อคิดและก็แง่คิดดีๆกับเขามากมาย ซึ่งข้อคิดที่ริชาร์ดได้ทั้งหมดจากบุคคลที่เขาพบเจอนั้นก็มีด้วยกันทั้งหมดอยู่ 29 ข้อครับ ซึ่งไอ้เจ้าข้อคิด 29 ข้อทั้งหมดนี้ครับ ก็จะรวมกันเป็นเนื้อหาทั้งหมดของในตอนสุดท้ายนี้ครับ ซึ่งถ้าหากใครที่ฟังแล้วจำไม่ได้หรือว่าไม่ได้จดไว้ ในตอนสุดท้ายนี้ก็อาจจะงงนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะมีการพูดถึงหมายเลข 29 ซึ่งหมายเลข 29 ในตอนนี้ก็จะหมายถึงข้อคิดทั้งหมดที่ริชาร์ดได้พบเจอนั่นเองครับ ส่วนตัวผมเองครับ หลังจากที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้จบครับ ก็รู้สึกได้เลยครับว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสืออีกเล่มครับที่เนื้อหานั้นดีมากๆครับ เป็นหนังสือที่เนื้อหานั้นไม่ดูขายฝันเกินไปครับ แล้วก็มี mindset ที่ดีในเรื่องการใช้ชีวิต รวมถึงการทำธุรกิจ มันทำให้ผมไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมหนังสือเล่มนี้ยังคงขายดีอยู่ และยังคงมีคนพูดถึงเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้อยู่เรื่อยๆ แม้ว่าหนังสือเล่มนี้จะถูกตีพิมพ์มาแล้วหลายสิบปีก็ตามครับเอาละครับ หลังจากที่เกริ่นมาพอสมควรครับ ผมเชื่อว่าหลายคนนั้นก็คงอยากจะรู้แล้วครับ ว่าเนื้อหาของตอนสุดท้ายในวันนี้นั้นจะเป็นยังไง แล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ผมก็ขอเชิญทุกท่านครับ รับฟังเรื่องราวของ Wink and Grow Rich บทสุดท้ายในวันนี้กันได้เลยครับ ตอนที่ 5 บทที่ 11 หญิงชรา ไม่ยุติธรรมเลย ฉันไม่สบายและก็เหนื่อยล้าเหลือเกิน แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เขาทั้งเจ็บป่วยแล้วก็อ่อนล้า อันที่จริงเขาอ่อนล้าเนื่องจากความเจ็บป่วย และความเจ็บป่วยเนื่องจากความอ่อนล้า มันยุติธรรมแล้วอย่างนั้นเหรอ พ่อของริชาร์ดทำงานเป็นช่างไม้มาตลอดชีวิต เขาต้องการความมั่งคั่งร่ำรวย แต่ก็ไม่เคยได้รับสิ่งนั้นเลย นั่นผลักดันให้เขาต้องทำงานอย่างตรากตรำและในที่สุดความกดดันก็ได้บีบคั้นเขาให้ตกอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ เขาถังแตกและนอนซมอยู่บนเตียง ริชาร์ดอยู่เคียงข้างเขา พ่อฮะ ผมขอโทษสำหรับเรื่องเมื่อวานนี้ฮะ มีสิ่งที่วิเศษบางอย่างเกิดขึ้นฮะ ซึ่งผมจะเล่าให้พ่อฟังทีหลังนะฮะ แต่วันนี้ผมสัญญาว่าจะแวะไปที่บ่อน้ำแห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้พ่อฮะ ขอบใจนะลูกนะ พ่อขอโทษที่ทำให้ลูกเสียใจเมื่อคืนนี้ แต่ลูกห้ามพลาดแม้แต่วันเดียวนะ พ่อเลยต้องไป ป้องกันเอาไว้ก่อน ดีกว่าเสียใจในภายหลังนะลูก ในขณะที่ยื่นเงิน$1ให้ริชาร์ด พ่อของเขาก็กล่าวว่า นับร้อยปีมาแล้วที่ผู้คนในหมู่บ้านนี้ได้ไปที่บ่อน้ำแห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เป็นกิจวัตรไม่เคยขาด จงให้ความเอื้ออาทรแก่บ่อน้ำนั้นนะลูก แล้วบ่อน้ำก็จะตอบสนองความเอื้ออาทรกับลูกสักวัน ริชาร์ดคว้าเงิน$1และออกวิ่งโดยพกสมุดบันทึกไปยังเส้นทางสู่บ่อน้ำ ในไม่ช้าเขาก็มาพบกับหญิงชราซึ่งกำลังถือแก้วน้ำเย็นในมือเช่นเคย แม่วันนี้ดูร่ำรวยเชียวนะพ่อหนุ่ม ผมกลับมาเพื่อที่จะบอกว่าขอบคุณให้คุณยายและอยากจะขอเบอร์ติดต่อคุณยายฮะผมกำลังจะเริ่มทำธุรกิจงานไม้และบริการดูแลรักษาไม้ฮะผมจะขอคำปรึกษาจากช่างประปา ว่าผมจะต้องทำอะไรเพื่อที่จะทำแฟรนไชส์ในภายหลังจากนั้นผมก็อยากจะคุยกับคนพายเรือเกี่ยวกับการให้บริการกับเรือทั้งหมดในแม่น้ำผมอยากจะมีที่ทำงานที่อู่เรือของเขาฮะโถโถโถ มันฟังดูดีนี่นะพ่อหนุ่มเอ้ย แล้วเธอได้ใช้สมุดบันทึกให้เป็นประโยชน์บ้างหรือเปล่าล่ะ อ๋อแน่นอนฮะขอบคุณฮะ เขาเอารูปวาดและรายการที่เขาจดไว้ให้หญิงชราดู ดีมากทีนี้ก่อนที่เธอจะเดินทางเธอมีคำถามที่ดีกว่าเดิมไหม มีฮะแต่ก่อนอื่นผมต้องหาบ่อน้ำแห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้พบเพื่อตักน้ำให้พ่อผมหนึ่งถังว่าแต่มันต้องไปทางไหนเหรอฮะ เธอมีคำถามที่ดีกว่านี้ไหม ริชาร์ดยังคงยืนกราน ผมต้องไปที่บ่อน้ำนั้นจริงๆฮะไม่อย่างนั้นพ่อผมต้องว้าวุ่นใจมากอะฮะ ถ้าอย่างนั้นเธอมีคำถามที่ดีกว่านี้ไหมล่ะ ริชาร์ดหยุดคิดสักครู่พลางดูรายการที่จดเอาไว้ แล้วมันมีอะไรนอกเหนือจากรายการเหล่านี้อีกเหรอฮะ เจ้าหนูสำหรับในตอนนี้มีอีก2อย่างนะ แล้วผมได้เรียนรู้2อย่างนั้นไปแล้วเหรอฮะ หญิงชรายิ้มและพยักหน้าริชาร์ดเริ่มคิดถึงเมื่อวันก่อนเขานั่งลงข้างๆหญิงชราและครุ่นคิดเพราะเขารู้ว่าเขากำลังมองข้ามอะไรบางอย่างและมันก็เป็นสิ่งสำคัญมาก เขารู้สึกว่ามันน่าจะเกี่ยวกับประเภทของคนที่เขาได้เจอเขารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพวกเขาเขารู้ว่ามันเกี่ยวกับท่วงทำนองเพลงของนักดนตรีและเพลงของเด็กหญิง โลกกำลังรออยู่กำลังขาดหวังอยู่ ริชาร์ดยังคงครุ่นคิดเขามองไปที่น้ำในมือของหญิงชรา หญิงชรายังไม่ได้ดื่มมันเลย และมันทำให้เขาคิดถึงบ่อน้ำแห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อีกครั้งมันทำให้เขาคิดถึงน้ำพุภายในสวนทำให้เขาคิดถึงน้ำในแม่น้ำและในทะเลเขาครุ่นคิดถึงเรื่องน้ำและสิ่งที่แต่ละคนที่เขาพบทำกับน้ำนั่นดูเหมือนว่าสิ่งที่ทุกคนในหมู่บ้านทำกับน้ำจากบ่อน้ำก็คือดื่มมันแต่ทุกคนที่เขาพบเมื่อวานก็ดูเหมือนว่าจะเห็นคุณค่าของน้ำในรูปแบบต่างกันออกไปดูเหมือนกับว่าสิ่งสุดท้ายที่พวกเขาจะต้องกังวลก็คือจะมีน้ำดื่มเพียงพอหรือไม่ พวกเขาเห็นคุณค่าในอีกแบบหนึ่งซึ่งยิ่งใหญ่กว่า ริชาร์ดรู้ว่ามีอะไรเกี่ยวกับตรงนี้ที่เขาต้องทำความเข้าใจ ตลอดการเดินทางของเขาเมื่อวานนี้มีเพียงน้ำมากเกินกว่าที่เขาจะสามารถใช้หมด และมันก็ใหญ่ขึ้นและก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ริชาร์ดนึกถึงสิ่งที่ช่างทำแว่นตาบอกกับเขา สิ่งที่คุณเห็นคือสิ่งที่คุณได้รับเสมอ เขาคิดถึงความรีบร้อนลนลานที่เกิดขึ้นกับพ่อของเขาเมื่อคืน เมื่อรู้ว่าเขาไม่ได้น้ำจากบ่อ และอารมณ์ของพ่อที่เปลี่ยนแปลงกระทันหัน ดูเหมือนว่าหญิงชราจะล่วงรู้ว่าริชาร์ดนั้นกำลังคิดอะไรอยู่ เธอจึงกระซิบว่า น้ำ น้ำทุกแห่งทุกหน แต่ไม่มีสักหยดที่จะดื่ม ริชาร์ดเริ่มมองเห็นชัดเจนขึ้น เขาหันไปมองแก้วน้ำ แล้วสิ่งนั้นไว้ทำอะไรเหรอฮะ มีน้อยคนนะที่เหมือนเธอริชาร์ด น้อยคนนักที่ถามเกี่ยวกับความมั่งคั่ง หลายคนที่มาหาฉัน เพื่อที่จะหาบ่อน้ำแห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันก็ชี้ทางไปให้เขา แต่เธอรู้อะไรไหม ว่าหลายคนไม่เคยถามด้วยซ้ำ พวกเขามาแค่บอกกับฉันว่าเขากระหายน้ำ สำหรับคนเหล่านั้น ฉันก็ให้น้ำแก้วนี้กับเขาไป พอพวกเขาดับกระหายแล้ว พวกเขาก็ไม่ไปไหนต่อ เพียงแต่หันหลังเดินกลับบ้าน หญิงชรามองริชาร์ด และริชาร์ดก็หันไปสบตา เขาคิดถึงแก้วน้ำ ถังน้ำ และทะเล เขาเหลียวไปดูสมุดบันทึก และเขาก็จดลงมันไปอีกครั้ง น้ำจะหาระดับของมันเสมอ หญิงชรามองริชาร์ดด้วยแววตาที่เป็นประกาย แล้วก็พูดว่า เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เท่านั้นที่เธอต้องการสำหรับพ่อของเธอ หญิงชราส่งถังเปล่าจากบ่อน้ำแห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ไปให้เขา ริชาร์ดชำเลืองมองด้วยความเข้าใจ ที่แท้คุณยายคือเจ้าของบ่อน้ำแห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นั่นเอง ใช่ ฉันนี่แหละคือหญิงที่มั่งคั่งที่สุดในหมู่บ้านนี้ แต่มันไม่ใช่บ่อน้ำจริงๆนี่ฮะ เฮ้อ ริชาร์ด เราทุกคนนะเป็นเจ้าของบ่อนั้นนะ แต่วิสัยทัศน์ของฉันก็คือช่วยคนที่ไม่อยากจะช่วยตัวเองเหล่านั้น บ่อน้ำแห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ไม่สามารถที่จะให้ความมั่งคั่งแก่พวกเขาได้หรอก น้ำในแก้วนี้ไม่สามารถให้ความมั่นคง แต่มันสามารถให้การบรรเทา จะประสบความสำเร็จหรือแค่ประคองตัวเอง หรือแค่มีชีวิตให้อยู่รอดนั้น มันเป็นเรื่องของการเลือก มันเป็นความจริง ใครก็สามารถเดินทางอย่างที่หนูเดินเมื่อวาน แต่คนส่วนใหญ่ไม่ทำ เพราะพวกเขาไม่อยากลงทุนเวลาที่จำเป็น เพื่อจะประสบความสำเร็จ มันเป็นสิ่งที่พวกเขาเลือก ริชาร์ดคิดถึงสิ่งที่คนดูแลรีสอร์ทบอกกับเขา คุณคือผลลัพธ์จากการเลือกของคุณ และทำไมคุณยายช่วยผมล่ะฮะ ก็เพราะเธอถามนะสิ และฉันก็ให้เธอไปหาคนที่มีวิสัยทัศน์ที่ถูกต้องยังไงล่ะ อ๋อ ช่างทำแว่นตานั่นเองอ่ะ ผมไม่เคยรู้วิสัยทัศน์ของเขาเลยครับ แต่ตอนนี้เธอรู้แล้วล่ะ ริชาร์ดยิ้มตอบแล้วก็พยักหน้า ริชาร์ดมองหญิงชราแล้วก็ถามคำถามที่ดีขึ้น แล้วอะไรจะตามมาหลังหมายเลข 29ล่ะฮะ ถ้าเธอไม่เห็นมัน เธอก็รู้คำตอบ แต่สิ่งที่เธอเห็นคือสิ่งที่เธอได้รับเสมอ หญิงชราให้ความเชื่อมั่น แต่ริชาร์ดฉันจะบอกให้นะ จงอย่าล้มเลิกความพยายามในการค้นหาว่าอะไรจะตามมา เพราะสักวันเธอจะหามันเจอ เมื่อเธอเจอแล้ว เธอก็จะรู้ว่า ถึงแม้บ่อน้ำแห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นั้น เริ่มต้นจากคำพูดของเรา สิ่งที่ตามมาก็คือความมั่งคั่งเกินคำบรรยาย เขาพลาดอะไรไป อะไรจะตามมาหลังจากหมายเลข 29 ริชาร์ดรู้ว่าสิ่งนี้นี่แหละสำคัญที่สุด เขารู้ว่าสิ่งนี้นี่แหละที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ริชาร์ดรู้สึกถึงความเกี่ยวพันกับระหว่างคนที่เขาได้พบ เพราะมันคือลำดับของการพบที่สำคัญ เขาครุ่นคิดเกี่ยวกับคำพูดของคนเหล่านี้ เขามองไม่เห็นอะไรบางอย่างในคำพูดของพวกเขา เขาจะต้องเป็นช่างไม้ที่ดีขึ้น มันมีอะไรบางอย่างในรายการทั้ง 29 ข้อที่ผิดพลาด การเรียงลำดับผิด เขาต้องเปลี่ยนขั้นตอน เขาจะต้องคิดไว้ จดไว้ ลงมือทำ ทบทวน ตอนที่เขาสัญญากับหญิงชราว่าจะทำงานหนัก เขาไม่ได้คิดว่าจะหนักขนาดนี้ อะไรจะตามมาหลังหมายเลข 29 มันเหมือนมีคำตอบแอบซ่อนอยู่เบื้องหลังของเขา แต่เมื่อเขาอ่านสมุดบันทึกของเขาอีกรอบ แท้ที่จริงแล้วคำตอบนั้นอยู่เบื้องหน้าของเขานั่นเอง เขาตั้งใจที่จะไม่พึงพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ เขาจะอ่านสมุดบันทึกของเขาอีกรอบจนกว่าจะเห็นคำตอบ ริชาร์ดสูดอากาศอันสดชื่นของฤดูใบไม้ผลิ เขารู้ว่าเขาเคยมาที่นี่ มันอาจจะเพิ่งผ่านไปเพียง1วัน หรือ1เดือน หรืออาจจะ1ปี ริชาร์ดรู้สึกถึงความแจ่มแจ้งที่เพิ่มขึ้น และเหลียวไปมองหาหญิงชรา อะไรจะตามมาหลังหมายเลข 29 กันแน่ หญิงชรามองกลับมาด้วยดวงตาสีฟ้า เป็นดวงตาที่แจ่มใสและเต็มไปด้วยพลัง ริชาร์ดเห็นอารมณ์ขันและความสนุกสนานร่าเริงวิบวับอยู่ภายในดวงตาวิเศษคู่นั้น ดวงตาของเธอทำให้เขานึกถึงน้ำพุที่ช่างประปาเต้นอยู่ มันทำให้เขาคิดถึงแม่น้ำที่เด็กผู้หญิงว่ายเล่นอยู่ อะไรจะตามมาหลังหมายเลข 29 กันแน่นะ ในขณะที่เขาจดจ้องดวงตาของหญิงชราอีกครั้งนั้น เขาเริ่มรู้ถึงเวลา เขาสามารถรับรู้ถึงการไหลเวียนของเวลาเหมือนกับน้ำที่ไหลผ่านเรือ ในขณะที่เขาจ้องมองไปที่ดวงตาสีฟ้า คลื่นก็สงบลง ทำให้เขาสามารถมองเห็นมหาสมุทรที่มีประกายวิบวับ เวลาอันมีค่าของเขาเริ่มช้าลงสู่ลักษณะการกวัดแกว่งที่เนิบช้า และจากนั้นก็หยุด ริชาร์ดกลั้นหายใจด้วยแววตาเป็นประกายของหญิงชรา เธอขยิบตาให้ และในที่สุดริชาร์ดก็เห็นมัน ยินดีต้อนรับอีกครั้งและขอขอบคุณทุกคนที่สละเวลาฟังเรื่องนี้ ขอแนะนำครับว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาธรรมดาเรื่องราวจริงๆไม่ได้อยู่ในเรื่องเล่าเรื่องราวที่แท้จริงเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่แฝงอยู่ในเรื่องเล่าที่กำลังรอการเปิดเผยนั่นหมายความว่าเรื่องราวที่แท้จริงจะออกมาก็ต่อเมื่อฟังมันซ้ำๆจะเป็นการฟังซ้ำครั้งที่5หรือครั้งที่15ก็แล้วแต่คุณเรื่องราวที่แท้จริงกำลังรอคุณอยู่และพร้อมที่จะยื่นกุญแจให้คุณไขไปสู่ความมั่งคั่งของคุณ ในตอนนี้คุณอาจจะพึงพอใจแล้วกับสิ่งที่เป็นอยู่หรือว่าคุณนั้นพร้อมที่จะทำงานหนักขึ้นเพราะมาตรฐานของคนเรานั้นขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของเรามาตรฐานของเราคือน้ำเต็มแก้วที่คุณได้รับจากการฟังเรื่องราวเหล่านี้เพียงครั้งสองครั้งแรกหรือมาตรฐานของคุณคือครั้งสองครั้งแรกที่คุณได้พูดคุยถกเถียงกับคนอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้หรือว่าคุณพึงพอใจกับน้ำในมหาสมุทรเท่านั้น แต่ละครั้งที่คุณได้ฟังเรื่องราวของหนังสือเล่มนี้ความชัดเจนและจุดมุ่งหมายของคุณก็จะเพิ่มขึ้นครับสิ่งที่คุณเห็นคือสิ่งที่คุณได้รับเสมอเมื่อคุณมองเห็นมากขึ้นคุณนั้นก็จะได้รับมากขึ้นในที่สุดเมื่อระดับของคุณเพิ่มขึ้นจำไว้นะครับว่าน้ำจะมาหาระดับของมันเสมอ ถ้าคุณอยากได้มากกว่าน้ำเต็มแก้วคำตอบก็จะมาจากการคิดได้และจดไว้ถ้าคุณรู้ครับว่าการรู้แต่ไม่ทำมีค่าเท่ากับไม่รู้ แล้วปากกาของคุณตอนนี้อยู่ที่ไหนคุณได้จดอะไรไปบ้างแล้วคุณลงมือทำอะไรไปบ้างแล้วถ้าคุณอยากได้ความชัดเจนเพิ่มขึ้นก็จงถามคำถามที่ดีขึ้นครับ แต่ละคนที่ให้คำแนะนำในแต่ละเรื่องมีอะไรที่เหมือนกันนอกจากสิ่งที่ปรากฏชัด คำจำกัดความของคำว่าความมั่งคั่งของคุณคืออะไรทำไมการเรียงลำดับของผู้ให้คำแนะนำนั้นสำคัญต่อการสร้างความมั่งคั่งและทำไมลำดับของพวกเขาอาจจะไม่ได้เรียงลำดับอย่างถูกต้อง ลำดับที่ถูกต้องคืออะไร การเรียงลำดับใหม่ในรายการของริชาร์ดจะทำให้คุณรู้ว่าอะไรตามมาหลังหมายเลข 29 ได้ยังไง วิสัยทัศน์ของช่างทำแว่นคืออะไรแล้วเรื่องที่แท้จริงนั้นคืออะไรถ้าสิ่งที่คุณเห็นคือสิ่งที่คุณได้รับและอะไรล่ะที่คุณยังมองไม่เห็น ประตูบานไหนที่คุณยังไม่ได้เปิดคำถามที่ดีขึ้นคือกุญแจที่จะไขข้อสงสัยครับซึ่งคุณนั้นจะได้เลิกสงสัยและเปิดประตูซึ่งคุณได้ปิดไปมี2คำถามที่ดีขึ้นที่จะทำให้คุณนั้นเข้าใกล้เรื่องราวที่แท้จริงได้เร็วขึ้นนั่นคือคำถามที่ตั้งข้อสังเกตต่อข้อสันนิษฐานของคุณเองถ้าน้ำภายในเรื่องนี้ไม่ได้เป็นตัวแทนของสิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นแท้จริงแล้วมันเป็นตัวแทนของอะไรกันล่ะและถ้าการเดินทางของริชาร์ดไม่ได้ใช้เวลาเพียงแค่วันเดียวอย่างที่คุณคิดว่ามันใช่แล้วมันใช้เวลายาวนานเท่าไหร่ มาตรฐานของคนเรานั้นขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของเราครับมาตรฐานของคุณนั้นคือน้ำเต็มแก้วที่คุณได้รับจากการฟังเรื่องราวเหล่านี้เพียงครั้งสองครั้งแรกหรือมาตรฐานของคุณคือครั้งสองครั้งแรกที่คุณได้พูดคุยถกเถียงกับคนอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้หรือว่าคุณพึงพอใจกับน้ำในมหาสมุทรเท่านั้นคุณจะคิดไว้จดไว้ลงมือทำทบทวนมันจริงๆหรือเปล่า คุณคือผลลัพธ์จากการเลือกของคุณ ดังนั้นโปรดใช้เรื่องเหล่านี้เสมือนกับการใช้กระป๋องรดน้ำต้นไม้ ยิ่งคุณรดน้ำมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งเจริญงอกงามมากขึ้นเท่านั้น เพราะจุดเริ่มต้นอยู่ที่จุดจบ จบบริบูรณ์